พับกล่องกระดาษสวยๆแบบนี้จากกระดาษ เอ สี่ อย่างไรโดยไม่ต้องใช้กาวแม้แต่หยดเดียวมาดูวิธีการพับกันได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ สีค่ะ เสร็จเรียบร้อยวางแนวนี้นะคะ ด้านยาวเข้ามาหาตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพับขอบกระดาษขึ้นมา ให้ขอบกระดาษตรงกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็รีดได้เลย รีดด้านล่างนะคะ แล้วพับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบแบบนี้เลย รีดให้เป็นรอยแบบนี้ค่ะ แล้วเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะได้กับเส้นตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะพับมุมตรงนี้นะคะ พับเส้นตรงนี้ค่ะ ให้มาตรงกับเส้นตรงนี้เลย พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลย ต่อมาด้านบนค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่เราจะดึงมาแค่หนึ่งแผ่นค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพลิกส่วนนี้ลงไปด้านล่างค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับขอบขึ้นมาค่ะ ให้เป็นเส้นตรงนะคะ โดยยึดมุมตรงนี้ค่ะ พับขึ้นมาเลย แล้วก็รีดค่ะ แล้วเปิดฝั่งนี้ขึ้นต่อมาพับข้างนี้ค่ะ เหมือนกันเลย แล้วกางออกเราก็จะได้สองเส้นคู่แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพลิกมาด้านเดิมค่ะ แบบนี้เลย แล้วพับด้านบนลงมาค่ะ ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกางตัวนี้ออกค่ะ กางออกแบบนี้เลย แล้วเราจะพับส่วนนี้นะคะ พับให้มุมตัวนี้ค่ะ อยู่กับมุมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะพับเข้ามาหากันเลย ค่อยๆพับเข้ามาแบบนี้ค่ะ ให้รอยพับนะคะ ตรงกับมุมค่ะ แล้วส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็บีบได้เลย เราก็บีบให้เกิดรอยแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อีกข้างนึงทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ให้เส้นตรงนี้นะคะ ตรงกับมุมตรงนี้ค่ะ พับเข้ามาเลย จับไว้ค่ะ แล้วก็รีดตรงมุมตรงนี้เลย เขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จับขึ้นมาแบบนี้เลย ทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วพับมาด้านข้างค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งเราจะมีช่องอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็เก็บส่วนปลายตัวนี้เข้าไปได้เลย แล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย จะประกบเข้าหากันแบบนี้แล้วพับออกมาด้านข้าง ซึ่งเขาจะมีเส้นทะแยงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย เราก็เก็บส่วนปลายกระดาษตรงนี้เข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กล่องกระดาษสวยๆแบบนี้โดยไม่ต้องใช้กาวแม้แต่หยดเดียวเลยนะคะ จะใส่ปากกาก็ได้แบบนี้นะคะ ตั้งไว้บนโต๊ะค่ะ ใส่ปากกาดินสอไว้แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เก๋ไก๋มากเลยนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากคุณผู้ชมก็ลองนำไปพับดูได้เลยค่ะ